สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะไปเช็คพลังงานของคุณว่าเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าพลังงานตรงคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปของคุณนะคะ ก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันแม่หมอขอนำเสนอนะคะ น้ำหอมที่ถูกโฉลกกับชาวสิงห์ ดึงดูดรักแท้ ดึงดูดพลังงานดีๆ ความโชคดีเข้ามาในชีวิตนะคะ นี่คือกลิ่น power นะคะ กลิ่น power ค่ะ จะเป็นกลิ่นที่ทำให้เพื่อนชาวสิงห์เนี่ยนะเสริมสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองมากๆ ตอนนี้แม่หมอจัดโปรนะ ใครที่นะคะสั่งขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ราคาจับต้องได้นะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะคะ แม่หมอแถมนะคะ ขนาด สิบมิลลิลิตร มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แม่หมอมีน้ำหอมทั้งหมด สิบเก้า กลิ่น ซึ่งของแถมเนี้ย กลิ่นที่แถมเนี่ยนะคะ คุณสามารถเลือกได้เลยว่าคุณต้องการกลิ่นไหน คุณสามารถสอบถามแอดมินได้ว่ามีกลิ่นไหนบ้างนะคะ และจริงๆคุณก็สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้ค่ะ ใครที่งบน้อยอ่ะสำหรับคนที่งบน้อยอยากจะอยากได้หลายกลิ่นเลยนะคะ พอเห็นแล้วอยากได้หลายกลิ่นเลยเนี่ย แม่หมอมีขนาด สิบมิลลิลิตร ขายในราคาขวดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ สาม ขวดส่งฟรีนะคะ คุณสามารถเลือกได้ทุกกลิ่นเลย ทั้งหมด สิบเก้า กลิ่นความหอมระดับพรีเมียม และเสริมสร้างเสน่ห์ให้กับตัวของคุณนะคะ แต่ถ้าเป็นกลิ่นที่ถามว่าเออ ชาวสิงห์เนี่ยควรใช้กลิ่นอะไรดีนะคะ แม่หมอขอแนะนำ Power บอกได้เลยว่าหอมมากนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ไปดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ถ้าพลังงานของคุณตรง คลิปนี้ต้องเป็นคลิปของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ชาวสิงห์ คุณได้ไพ่ King of Cups The Star ค่ะ คุณคบอยู่กับชาวธาตุน้ำไหมนะคะ พิจิกกรกฎมีนหรือชาวกุมนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ Six of Swords นะคะ หกดาบ แล้วก็จะเป็นแปดถ้วย ห้าดาบ อ่า ถ้าถามว่า energy ของคุณตอนนี้เป็นยังไงเกี่ยวกับความรักเลยนะ จริงๆต้องบอกว่า คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขกับ การอยู่คนเดียว หรือความรักของคุณอาจจะเป็นความรักแบบว่า ไปไปมามาห่างไกลกัน นานๆเจอกันสักครั้งหนึ่ง คุณเองก็น่าจะพอใจกับความสัมพันธ์ในแบบ ไม่ต้อง คือไม่ต้องอยู่ด้วยกันทุกวันก็ได้นะคะ คือคุณมีความสุขกับตัวเองอะไม่หมอเห็นคุณมีความสุข อ่า บางทีความคิดถึงเนี่ย มันก็ มันก็ทำให้รู้สึก เออ ความรักเนาะ มันก็มีเรื่องความคิดถึง เวลาที่คิดถึงกันมากๆ แล้วก็นานๆได้เจอกันเนี่ย ก็ดีนะ แต่ถามว่าชาวสิงห์มีความกังวลใจไหม มีนะคะ ก็มีในเรื่องของความกังวลใจบ้าง บางครั้งคิดถึงมากๆ ก็อยากจะ บางทีถ้าห่างกันนานจนเกินไปเนี่ย มันก็ มันก็แบบ อยากจะเดินทางเนาะอยากจะเดินทาง อยากจะเจอกัน แต่รักของคุณเหมือนรักทางไกลมากๆนะ บางทีเนี่ยต้องข้ามน้ำข้ามทะเล Energy ของชาวสิงห์เนี่ย คุณได้ไพ่แปดถ้วยมาเนี่ย ถ้าถ้าพูดถึงความรู้สึกของคุณในตอนนี้นะแม่หมอมองว่า คุณอาจจะเพิ่งผิดหวังนะคะ เพิ่งผิดหวัง เสียใจ อาอาจจะเพิ่งโดนเท หรืออดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอดีตที่แบบ ค่อนข้างที่จะเจ็บปวด เนาะ แล้วคุณเองเนี่ยก็มีเป้าหมายใหม่ ทีนี้เป้าหมายใหม่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่กำลังคบหาอยู่ ซึ่งเป็นคนทางไกล คนคนนี้แม่หมอเชื่อนะคะว่าเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย ทำให้คุณเนี่ย ตัดสินใจอะไรบางอย่าง ได้อย่างแบบเด็ดขาด เช่นถ้าคุณมีอะไรบางอย่างที่คาราคาซังกับคนเก่าๆอยู่ แล้วยังตัดสินใจไม่ได้ ยังทำใจไม่ได้อะไรอาวรณ์อย่างเงี้ยค่ะ พอคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยนะคะทำให้คุณเนี่ยมีความ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ มีความหวังเก่งขึ้น แกร่งขึ้น ปกติชาวสิงห์เนี่ยก็แกร่งอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วนะคะ เป็นคนเป็นราศีที่เก่งแล้วก็แกร่งสู้ชีวิตมากๆเลยนะ แต่บางครั้งน่ะความรักเนาะมันก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟ บางทีในขณะที่ยังรักอยู่ หัวใจที่แข็งแกร่งเนี่ยมันก็ มันก็แกร่งได้ไม่เต็มที่ มันก็ยังเป็นหัวใจก้อนเนื้ออ่อนๆอยู่ถูกไหมคะ แต่แม่หมอมองว่านะตอนนี้คุณอะ เอาชนะใจตัวเองได้แล้ว คุณหันหลังให้กับคนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆได้นะคะ แต่ตอนนี้คุณกำลังอ่ะแฮปปี้คิดถึงคนไกลอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าประมาณนั้นเนี่ยแม่หมอก็จะดูว่าคนที่คุณคิดถึงเนี่ยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง จะเป็นรักครั้งใหม่นะคะ ที่เลิศ สำหรับคุณไหม ที่ดีสำหรับคุณไหม แม่หมอขอดูพลังงานของคนใหม่นิดนึงนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็จะได้สกรีนให้กับเพื่อนๆชาวสิงห์ แต่ถ้าคุณ สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปนะ เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวมันก็ ชี้ไปที่ตัวของคุณได้มากกว่า เพราะว่านี่คือพลังงานรวมนะคะ ไพ่ The Magician เขาเป็นคนเก่งนะแม่หมอมองเขาเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีเซนส์เหมือนชาวสิงห์นั่นแหละ รูปร่างหน้าตาดี ฉลาด สติปัญญาไหวพริบ เก่งมาก เป็นคนที่แบบ เอ่อทำอะไรก็ได้ เออทำอะไรก็ได้นะ อาจจะรักอิสระ อาจจะไม่ได้ทำงานประจำ แต่ก็สามารถที่จะทำอะไรหาเงินหาทองได้ด้วยสติปัญญา แบบไม่จำเป็นที่จะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แบบประจำประจำแบบนี้ค่ะแม่หมอมองเขาเป็นคนรักอิสระนะ ชอบลงทุนลักษณะของเขานะคะ ชอบลงทุน ลงทุนระยะยาว เห็นผลระยะยาว ไม่ค่อยชอบทำอะไรสั้นๆ เหมือนเป็นการเสี่ยง แต่ถ้าลงทุนทำไปแล้วเนี่ย รอผลระยะยาวแล้วได้กำไรแน่นอน เหมือนเหมือนซื้อทองเก็บเงี้ย ในภายภาคหน้าใช่ไหมคะ ทองก็ขึ้น อ่ะ อีก ห้า ปี สิบ ปี โอ้โห มันเด้งขึ้นอยู่แล้วในเรื่องของทองเนาะ ซึ่งทองไม่เคยลดมูลค่านะคะ เมื่อ ห้า ปีที่แล้วก็ยังอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ ถ้าแม่หมอจำไม่ผิดนะคะ ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน ประมาณนี้ไปปลายปีเนาะ ตอนนี้ผ่านมา ห้า ปี ทองขึ้นมา ห้าหมื่น กว่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นลักษณะนิสัยของคนคนนี้เป็นคนที่แบบ มองการไกล วางแผนอนาคตได้ดีมากๆ ซึ่งถามว่าการที่คุณได้เจอคนคนนี้ ความรู้สึกของคุณ คุณจะต้องรู้สึกประทับใจ รู้สึกโชคดีเหมือนกันใช่ไหมคะ ประมาณนี้เนาะ เขาอาจจะเป็น เอาจริงๆนะคะ ไพ่ Justice ขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะเป็นตำรวจ เออ ขอโทษเป็นชาวราศีตุลก็ได้นะคะ ทีนี้ถามว่าบางคนเนี่ยอาจจะรักอิสระ นิสัยดี เป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนซื่อตรง เป็นคน เอ่อ เหมือนกับมีความยุติธรรมแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าจะมองอีกแง่มุมหนึ่งก็คือ เขาอาจจะมีงานประจำก็ได้ คือเป็นอาชีพที่มั่นคงมากๆ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ อาจจะเป็นวิศวกร อาจจะทำงานทางด้านกฎหมายนะ เป็นทนายความ เป็น ผู้พิพากษา เป็นวิศวกรก็ได้ ทหารตำรวจนะคะ ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นอาชีพการงานของเขาเนี่ย ถ้าเขามีงานประจำทำ เขาก็เหมือนกับรอวันเกษียณก็โอ้โหแบบ บอกได้เลยว่าคนคนนี้ไม่ยอมเป็นหนี้นะคะ คนนี้ไม่ยอมเป็นหนี้นะ Six of Cups เป็นรัก เป็นรัก เอ่อ เป็นรักต่างวัยหรือเปล่าคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ แต่ Six of Cups เนี่ยแม่หมอมองว่าก็เป็นไปได้นะคะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนก่อนหน้านี้ เมื่อกาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วแบบนี้ค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ โอเค มันมีสองประเด็นนะ มันมีสองประเด็นคือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนเมื่อกาลครั้งหนึ่ง แต่ว่าเขาอาจจะไม่เคยสร้างความเจ็บปวดอะไรให้คุณนะ อาจจะเป็นคนที่เคยเห็นหน้ากันรู้จักกันเคยทักทายกัน หวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าตัวไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า เพื่อนๆชาวสิงห์เนี่ย อาจจะเคยเลิกลาจบความสัมพันธ์กับใครคนหนึ่งไป แล้วก็อ่ามันอาจจะเป็นการจบกันแบบแบบเข้าใจนะ ไม่ใช่เป็นการจบกันแบบไม่ดีนะคะ เข้าใจกันเข้าใจในเรื่องของเออเอ่อณตอนนั้นอาจจะมีอะไรต่างอาอาจจะมีอะไรที่ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ แล้วก็จบกันแยกออกจากกันด้วยความเข้าใจ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนชาวสิงห์เนี่ยรอคอยเขาอยู่ ไม่สามารถที่จะลืมเขาได้เลยนะคะ มีความปักใจมีความแบบว่าวันหนึ่งเขาจะต้องกลับมา ฉันจะไม่สนใจใครเลย ฉันจะรอคนคนนี้ มันก็เป็นไปได้ว่าคนที่คุณเคยแบบเคยหันหลังแยกออกจากกันอะอาจจะหวนกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เป็นไปได้นะคะ เพราะมันเป็นพลังงานรวมเนาะ The Sun อืม พลังงานของเขาคือ The Sun เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารวมกับเพื่อนๆชาวสิงห์ในตอนนี้ นั่นหมายความว่าคุณกับเขาเมื่อได้มาเจอกัน นั้นเหมือนเมื่อคุณได้เจอกันกับเขาเนี่ย พลังงานความรักเนี่ยแม่หมอบอกได้เลยว่านี่คือเนื้อคู่ของคุณ นี่คือแบบฟ้าใหม่ของคุณเลยโลกใบใหม่ของคุณเลยคุณจะมีความสุข นะยิ่งถ้าคุณยิ่งถ้าเขาคนนี้เป็นรักครั้งใหม่ของคุณนะบอกได้เลยว่านี่คือสวรรค์ของคุณเลยนะคะ เออนี่คือฟ้าหลังฝนของคุณเลยนะแต่ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่เคยแยกออกจากกันมาแล้วก็ได้กลับมาเจอกันอีกก็จะเป็นรักครั้งใหม่กับคนเก่าที่แบบว่าปาฏิหาริย์มากๆ The Magician ขึ้นมาใช่ไหมปาฏิหาริย์จริงๆเลยนะคะไพ่ The Sun ขึ้นมาการันตีว่าการเจอกันครั้งนี้ รักของคุณจะสดใสแน่นอน อ่ะแม่หมอขอดูนะคะแนวโน้มในเดือนกรกฎาคมเป็นอย่างไรคะ ระหว่างคุณกับเขาค่ะ แนวโน้มของคุณนะคะในเดือนกรกฎาคม ชาวสิงห์อ่าไปดูกันนะคะ ได้ไพ่ The Hermit ค่ะเขาคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีกันนะคะ ราชินีถือเหรียญ สามไม้เท้า ห้าถ้วย แล้วก็ได้ไพ่เก้าเหรียญ จริงๆความสัมพันธ์นี้นะคะแม่หมอมองว่าค่อนข้างเหนื่อยอะใต้สำรับอู้เลิศมากใต้สำรับของแม่หมอเป็น Two of Cups แล้วก็เป็น The Lover อะ ทีนี้เนี่ย แนวโน้มในเดือนกรกฎาคมเพื่อนๆชาวสิงห์คะไม่อยากให้คุณคิดมาก ไม่อยากให้คุณรู้สึกกังวลใจ หรือเครียดเลยเพราะว่า มันเป็นช่วงที่แบบ คือคนเนี้ย เหมือนเขามีภารกิจนะแม่หมอมองว่ามีภารกิจ อาจจะมีในเรื่องของหน้าที่การงานนี่แหละใครที่ได้ไพ่ Justice นะของเขานะเรื่องหน้าที่การงานเอ่อ เหมือนเป็นอาจารย์สอน หรือบางทีเขาอาจจะเป็นหมอนะคะเป็นหมออย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีภารกิจที่จะต้องไป รักษาคนไข้ไปผ่าตัด หรือไปว่าความคดีความหรือไปสอน ประเทศที่อยู่ไกลๆหรือจังหวัดที่อยู่ไกลๆอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันนะเงียบๆแต่ว่าเขามั่นคงกับคุณมากเลยนะคุณรู้ไหมถ้าช่วงเวลาไหนที่เขางานเยอะ นะที่เขาแบบว่า ไม่มีเวลาคุยกับคุณเนี่ย เขายังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอนะ ถ้าเกิดมีเวลาว่างเขาก็จะทักทายหาคุณบ้างนะคะไม่ได้เงียบหายไปซะทีเดียว แล้วสิ่งที่เขารอคอยมากๆเลยคือความหวังเลยนะในเดือนกรกฎาคมเนี่ย เขาเนี่ยมีแพลนที่จะ เดินทางมาหาคุณนะคะ การเงินเนี่ยเตรียมไว้หมดแล้วจริงเก้าเหรียญนะคะเตรียมไว้หมดแล้ว ทุกอย่างพร้อม แต่ว่า อาจจะรู้สึกผิดหวังสักนิดนึง ถ้าสมมติว่าเขารับปากกับคุณว่า เขามีแพลนที่จะมาหาคุณนะในเดือนกรกฎาคมเนี่ย แต่เผอิญว่าเขามีแบบงานเร่งด่วนเนี่ย อาจจะรู้คุณอาจจะรู้สึกเสียใจ อาจจะรู้สึกผิดหวัง เขาเองก็นอย เขาเองก็ผิดหวังเหมือนกัน เพราะว่าเขาอะอยากเจอคุณมากๆ แต่ด้วยหน้าที่การงานเนี่ยมันบีบบังคับนะคะ อาจจะต้องให้ทำให้เลื่อนออกไปช้าลง ทั้งๆที่ทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่คุณ จะได้รู้นะคะ เกี่ยวกับเขา คุณนี่อาจจะเป็นชาวมิถุนได้นะคะ นั่นก็คือพลังงานความรักที่เขามีให้กับคุณค่ะ เขารักคุณมากนะคะ เขารักคุณคือที่สุดเลยนะ คุณคือความรู้สึกของเขานะ คุณคือเนื้อคู่ คุณคือที่รัก คุณคือคนที่เขาเลือก คุณคือคนที่เขาอยากจะมาพบ อยากจะมาเจอนะเป็นคุณเป็นคนที่เขาคิดถึงมากที่สุด และเป็นคนที่จะร่วมใช้ชีวิต กับคุณ เนี่ยการันตีแล้วก็ยืนยันได้นะคะ ชาวสิงห์เพราะฉะนั้น หากว่ามันมีการเลื่อนออกไป หรือมีอะไรที่ไม่เป็นไปตามแผน อย่าได้วิตกกังวลนะคะ โอเคนะคะ ก็ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอ แม่หมอแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้ว อย่าลืมนะคะ เติมพลังให้กับตัวเองด้วยน้ำหอม TIPKESORN นะคะ กลิ่น Power ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้โปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ สิบ มิลลิลิตร สามารถทักทายหาแอดมินได้นะ แม่หมอแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วเช่นกันนะคะ